มาดู การปลูกผัก แบบบ้านๆนะครับ ก็เอาเมล็ดผักหย่อนลงไป ปลูกข้างบ้านจริงๆนะ โรงเรือนและก็ไม่โรงเรือน ปลูกผักนะครับ ใส่ปุ๋ยนิดหน่อย แต่ไม่มียาฆ่าแมลงนะครับ มาดูกันเลย ว้าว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  ผักต้นเล็กๆนะครับ เริ่มปลูกต้นเล็กๆ แล้วก็มี ผักนี่อร่อยมาก ผักนี้อร่อยมาก กำลังต้นเล็กๆอยู่นะครับ ปลูกโรงเรือนนะครับ แล้วก็มีน้ำอัตโนมัติ น้ำจะเปิดตอน สิบโมง บ่ายโมง แล้วก็ สี่โมงเย็น จะเปิดประมาณ สาม นาทีนะครับ ไม่ให้มันแฉะมาก เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ชอบกดไลค์ กดเลิฟนะครับ สวัสดีครับ